สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดกันนะครับ วัตถุดิบหลักมีน้ำปลา ซีอิ๊วดำ ข้าวสวย ผัก สารละลายกลูโคส ไข่ รสดี ตั้งกระทะให้ร้อน และใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ เขี่ยให้ทั่วกระทะ รอจนน้ำมันเดือด แล้วใส่ไข่หนึ่งฟอง คั่วให้ไข่เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ข้าวสวยสองร้อยกรัม ผัดให้เข้ากัน แล้วใส่ผงชูรสสองกรัม คนจนกว่าจะเข้ากัน แล้วใส่รสดีหนึ่งกรัม แล้วใส่น้ำปลาสองกรัม ผัดให้ทั้งหมดเข้ากัน รอสักพัก แล้วใส่ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน และใส่ผงละลายซูโครสสิบห้ากรัม แล้วใส่ผักตามใจชอบ คนจนกว่าผักจะสุก พอผักสุกแล้วนำใส่จานเสิร์ฟ
ลองชิมนะครับ อร่อยครับ